หลักคำสอนของพ่อหลวง งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูที่แท้ก็ปลื้มใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโสประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโพนทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ที่ตั้ง ห้าสิบเจ็ด หมู่ที่สี่ ตำบลท่าหาดยาว อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนบ้านโพนทองจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับประถมศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก จำนวนนักเรียนระดับก่อนประถมศึกษา ยี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษา สี่สิบแปด คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบ คน โรงเรียนบ้านโพนทอง ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยการนำของนายนาสาภูเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทอง โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านโพนทองทุกคน และองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยได้ดำเนินโครงการควบคู่ไปกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานแนะแนวของโรงเรียน ซึ่งดำเนินการทุกระดับชั้นทุกห้องเรียน มีการดำเนินการในห้องเรียนอย่างเป็นระบบตามองค์ประกอบของห้องเรียนสีขาว มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว มีการให้ความรู้กับนักเรียนแต่ละระดับชั้น เพื่อให้การดำเนินงานกิจกรรมเป็นไปอย่างที่เข้าใจตรงกัน มีเอกสารดำเนินงานของแต่ละห้องเรียนแบ่งเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ตามนโยบายการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา และนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านโพนทองจึงได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พร้อมประกาศนโยบายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ร่วมกับโรงเรียนในเครือข่าย ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน โรงเรียนบ้านโพนทองได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรการด้านที่หนึ่ง มาตรการป้องกัน โรงเรียนบ้านโพนทองได้มีการดำเนินกิจกรรมด้านการป้องกัน เพื่อเสริมสร้างความตระหนัก และปลูกจิตสำนึก ไม่ให้นักเรียนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยมีกิจกรรมหลักที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ ทุกห้องเรียนเป็นห้องเรียนสีขาว จัดกิจกรรมอบรมนักเรียนห่างไกลยาเสพติด จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดผ่านกิจกรรม โดยบูรณาการกับกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทย มาตรการด้านที่สอง มาตรการค้นหา โรงเรียนบ้านโพนทองได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการส่งตรวจปัสสาวะของนักเรียน มีการรายงานสภาพการตรวจสารเสพติด ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ทุกภาคเรียน ทุกปีการศึกษา มาตรการด้านที่สาม มาตรการรักษา โรงเรียนบ้านโพนทองได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือ รวมถึงติดตามพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทุกด้าน เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ การใช้สารเสพติด และปัญหาส่วนตัว ครอบครัว โดยมีผู้รับผิดชอบ คอยดูแลและให้คำปรึกษามาตรการด้านที่สี่ มาตรการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านโพนทองได้มีการป้องกัน และดำเนินการจัดให้มีนักเรียนแกนนำ เพื่อเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด โดยมีตู้แดงเสมารักษ์ทำหน้าที่ในการส่งข่าวสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำในการดูแลงานด้านการป้องกันยาเสพติดที่เป็นความลับ คอยดูแลแนะนำเบาะแส แหล่งมั่วสุมอื่นๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษา รวมถึงมีการจัดทำป้ายรณรงค์ แผ่นพับ เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน มาตรการด้านที่ ห้า มาตรการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านโพนทองได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และกำหนดยุทธศาสตร์การดำเนินงาน มีแผนปฏิบัติการการกำกับติดตาม ประเมินสรุปผลรายงานหน่วยงานต้นสังกัด และประสานงานกับทุกภาคส่วน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชื่อผลงาน นักเรียนดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ การจัดการยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีการหรือรูปแบบการดำเนินงานตามแบบ เอ็น พี ยกกำลังสอง ขีด N วงเล็บ เอ อาร์ ที ยกกำลังสอง โมเดล ความเป็นมาและสภาพปัญหา พบว่ามีปัญหาพัวพันเรื่องยาเสพติด โรงเรียนบ้านโพนทองเห็นความสำคัญของนักเรียน ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติต่อไป จึงหาวิธีให้นักเรียนดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยไม่พึ่งพายาเสพติดและอบายมุข จึงได้ดำเนินการจัดทำการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ดำเนินการประชุมคณะครูเพื่อหาแนวทางป้องกัน และจัดกิจกรรมการส่งเสริม ตามแผนปฏิบัติการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและป้องกันให้นักเรียนทุกคน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถป้องกันตนเอง และรู้จักวิธีในการหลีกเลี่ยง และปลอดภัยจากพิษภัยของยาเสพติดได้ ในการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี สู่วิถีโรงเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านโพนทองได้มีกระบวนการที่พัฒนาขึ้น โดยใช้รูปแบบ เอ็น พี ยกกำลังสอง ขีด N วงเล็บ เอ อาร์ ที ยกกำลังสอง โมเดล Need การสร้างความต้องการ ความตระหนักร่วมกัน เพื่อความเป็นหนึ่งเดียว โดยเป็นการศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาจากการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วนำมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา ร่วมมือกันวางแผน ปรับปรุง แก้ไข และพัฒนานักเรียน ระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย Policy นโยบาย นโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง นโยบายของโรงเรียนบ้านโพนทอง Participative การบริหารแบบมีส่วนร่วม N วงเล็บ เอ อาร์ ที ยกกำลังสอง หนึ่ง N Nice Work การปฏิบัติงานที่ยอดเยี่ยม สอง A ยกกำลังสอง Achievement การมุ่งผลสัมฤทธิ์ เป็นความตั้งใจ มุ่งมั่น ขยันในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การปฏิบัติงานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ และได้มาตรฐาน Assessment เป็นการตรวจสอบประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการเก็บรวบรวมสังเคราะห์ ตีความจากผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข สาม R ยกกำลังสอง Research เป็นการใช้กระบวนการทางวิจัย เพื่อให้ครูนำมาพัฒนาด้านการเรียนการสอน Resolution เป็นการตัดสินใจแก้ปัญหาร่วมกัน สี่ T ยกกำลังสอง Teamwork การทำงานเป็นทีมภายใต้หลักการทีมของสปปร้อยเอ็ดเขตสอง เทคโนโลยี การใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน เพื่อความคล่องตัวสะดวกรวดเร็ว โรงเรียนได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และคงสภาพในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดส้วมสุขสันต์ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศการแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ป หนึ่ง ถึง ป หก การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ป หนึ่ง ถึง ป หก การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสตริป ป สี่ ถึง ป หก การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเฟซบุ๊ก วารสาร และจดหมายข่าวของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโพนทอง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างยิ่ง